สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาพี่น้องมาอั่นตรวจความเรียบร้อยของอั่นหมู่บ้านเนาะค่ะย่างรอบหมู่บ้านเส้นนี้ ดูแลเส้นนี้ก็ต้องย่างอยู่เส้นนี้เนาะค่ะว่าสิมีสิ่งผิดปกติบ่สิมีอั่นอิหยังเพราะว่าช่วงนี้มีอั่นของคนหายดีเนาะของคนมันเสียดีก็เลยต้องมาย่างตรวจความเรียบร้อยจักหน่อยหมาก็บ่เห่าเนาะไปค่ะค่ำก็บ่ได้นอนมืดก็บ่ได้นอนตอนนี้ประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มก็ยังมาย่างตรวจตราความเรียบร้อยฝนเพิ่งตกอั่นแล้วหว่างแลงๆเนาะค่ะนี่ก็เลยเป็นเย็นๆอยู่อากาศเย็นจักหน่อยไฟก็มีแต่ตามหลักค่ะนี่นำเรือนคนเพิ่นก็ปิดหมดล่ะเอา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 เออกี้กี้กี้กูมาหา <laughs> กูมาหาถ่ายคลิป <laughs>